และมันจะมีโอกาสที่จะเป็นตัว flare gun ใช่ครับ ของโคตรดี flare gun สวัสดีครับกลับมากับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงโหมดธีมใหม่นะครับ Imagiversary ว่าตารางการผสมไอเทมนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งใช่ครับผมปลดล็อกไปค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ยังไม่หมดนะ เพราะแม่งยากมากจริงๆ แม่งสุ่มไง แต่สำหรับใครที่สงสัยอยู่นะครับว่าผมพูดถึงอะไรอยู่นะครับ มันจะเป็นโหมดธีมใหม่นะครับในโหมดคลาสสิกของเราเลยใน map Erangel กับ Livik นะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเล่นอันไหนนะครับแต่ต้องเป็นโหมดอีเวนต์เท่านั้นนะถึงจะมีตัวการผสมนี้นะครับซึ่งการผสมไอเทมพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถผสมกันได้ทนนะและสามารถผสมได้ สิบ ครั้งต่อเกมเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกให้ดีๆนะว่าเราจะผสมอะไร และใช่ครับการผสมพวกนี้นั้นมันไม่การันตีไอเทมที่เราจะได้นะครับ แต่มันก็มีระบุไว้อยู่นะครับว่าไอเทมที่เราจะได้นั้นจะเป็นประมาณไหนนะครับ เพราะว่าการสุ่มแต่ละครั้งนั้นมันจะสุ่ม หนึ่ง ใน หก ชิ้นที่เป็นไปได้เท่านั้นนะครับและการสุ่มก็ง่ายนิดเดียวเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆใช้ไอเทมสองชนิดนะครับที่เป็นคนละประเภทกันมาผสมกันเท่านั้นเลย และสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าเอออย่างนี้ไอ้ที่เราเคยผสมไปแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าการผสมอะไรจะได้อะไรกันบ้าง เราสามารถกดไปที่เครื่องหมายคำถามได้นะครับ ในหน้าการผสมของเรานะครับ กดไปเลยเครื่องหมายคำถามแล้วมันก็จะโชว์ตารางขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราเคยผสมไปแล้วนะครับ และนี่ก็คือตารางของผมที่ผมได้ปลดล็อกไปแล้วนะครับ ยังไม่หมดนะบอกเลยว่าแม่งยากมาก การที่จะเอาให้ครบนี่แม่งยากจริง แต่โดยรวมแล้วที่ผมได้มาก็ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่รู้นะครับว่ามีอะไรที่ผมขาดไปบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้เลยนะ เพราะผมก็จนปัญญาและแม่งยากจริงๆ แต่นั่นแหละครับ อันนี้คือโดยรวมนะครับ และบอกเลยว่าสิ่งที่เป็นไฮไลท์จริงๆเลยนะครับ ที่น่าสุ่มจริงๆก็คือหนึ่งเลย ตัวสลิง เป็นอะไรที่โคตรจะดีและน่าสุ่มมากๆนะครับ เพียงแค่ใช้อาวุธประชิดและของโยนเท่านั้น ของโยนที่ผมหมายถึงก็คือพวกระเบิด flash smoke อะไรก็ได้หมดนะครับ และอาวุธประชิดอีกหนึ่งชิ้น ก็จะสามารถสุ่มหนึ่งในหกชิ้นนี้นะครับผมทดลองมาหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา หรือเปลี่ยนประเภทไปไปมาๆนะครับ มันไม่มีการันตีนะ บอกไว้ก่อนว่าไม่มีการันตีอยู่ที่ดวงเท่านั้นเลยนะครับ ถ้าเกิดจะได้ก็คือได้ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นั่นแหละ
กำลังหาร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำ Stella Gold Plus ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านเองใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น ซึ่งทางร้านเองก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย
และส่วนอีกอันนึงที่เป็นไฮไลท์จริงๆเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของตัวของแต่งปืนและหมวดหมู่อื่นๆนะครับ ของแต่งปืนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคอมเพนกล้องหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ บวกกับของอื่นๆ อย่างเช่นตัวกระสุนหรือถังน้ำมันอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ และมันจะมีโอกาสที่จะเป็นตัว flare gun ใช่ครับ ของโคตรดี flare gun ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงมันมีอยู่สองช่องที่เป็น flare นะ แต่แต่แต่เหมือนว่าผมเคยสุ่มได้ flare gun แต่ไม่มีกระสุน ผมก็เลยคิดว่าอันเนี้ยไอ้ขวามือล่างเนี่ยน่าจะเป็น flare ที่ไม่มีกระสุน และซ้ายมือบนน่ะคือ flare อันที่มีกระสุน และส่วนกระสุนนะครับ ก็น่าจะอยู่ในช่อง เครื่องหมายคำถามที่ผมยังไม่เปิดได้แหละ ผมคาดว่าอย่างนั้นนะ จากที่ผมเคยไปเห็นของคนอื่นมานะครับ คิดว่าน่าจะเป็นช่องนี้เลยด้วยซ้ำมั้งเนี่ย ซึ่งโดยรวมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะผสมอะไรก็ผสมได้เลยเลือกจากตารางนี้ได้เลย แต่ที่แนะนำจริงๆก็คืออาวุธประชิดกับระเบิด หรือไม่ก็กระสุนกับของแต่งปืนนะครับที่แนะนำเลยนะ ส่วนอื่นๆก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ถามว่าหมวดหมู่อื่นๆมีอะไรที่น่าสนใจไหมมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวระเบิดที่ใหญ่กว่าเดิม ระเบิดแดงนะฮะอันเนี้ยโคตรดี มอลตอฟยักษ์ก็ดีมากๆ น้ำอมฤตก็ดีมากๆนะครับ คือมันมีของดีเยอะแหละ แต่ที่ผมรู้สึกว่าคุ้มจริงๆก็นั่นแหละ flare gun กับตัว slingshot ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ และถ้ามีประโยชน์จริงๆก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เจอกัน